สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะพาทุกคนมาตามติดชีวิตนะครับแต่ละมือเฮ็ดหยังแหน่นะครับเนาะในสวนเฮานะครับมีกิจกรรมหยังแหน่นะครับที่เฮาเฮ็ด ในสวนเฮานะครับพี่น้องครับวันนี้ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งนะครับเนาะตามติดชีวิตนะครับ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับมีหยังก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันครับผม
ครับสำหรับภารกิจประจำวันเฮานะครับตื่นเช้ามานะครับเนาะอันดับแรกเฮาสิเข้าโรงเห็ดก่อนครับพี่น้องก็คือไปดูแลเห็ดนะครับเนาะไม่ถ้าเห็ดพอเก็บก็เก็บเห็ดก่อนนะครับหรือว่าทำความสะอาดดูแลนะครับ
พี่น้องมื้อนี้เฮ็ดเฮาก็รู้สึกว่าสิออกบ่หลายนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นช่วงปลายๆของเพิ่นแล้วนะครับเนาะออกบ่ค่อยหลายนะครับแต่ว่าพอได้แกงครับ ครับก็มีบ่หลายปานใดพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดบ่ค่อยออกนะครับเพราะว่า ก็คือหมดรุ่นเพิ่นแล้วนะครับเนาะหลังจากนี้ก็คือสิได้โละเอาก่อนเชื้อใหม่เข้ามานะครับ ยังได้กระถาเบิ่งถาติดตามกันต่อไปด้วยครับพี่น้อง
ครับหลังจากเฮาเสร็จภารกิจในโรงเห็ดเรียบร้อยนะครับเนาะเฮาก็ออกไปสวนนะครับ
ครับพี่น้องหลักๆงานในสวนของเรานะครับเนาะก็คือดูแลสวนครับพี่น้องทำความสะอาดสวนนะครับก็คือตัดหญ้าใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ตัดแต่งกิ่งต้นฝรั่งหรือต้นมักซิดากันนะครับพี่น้อง ก็คือดูแลในสวนนี่ครับเนาะแต่ละมือครับก็คือแบ่งสรรปันส่วนเวลากันครับเฮ็ดดูแลนั่นนี่แน่นู่นนี่นั่นนะครับเก็บเห็ดกันแล้วนะครับแล้วก็สิมาเข้าสวนครับน้องสิมาตัดแต่งกิ่งฝรั่งนะครับ
ครับสำหรับงานในสวนนะครับพี่น้องเป็นงานตากแดดนะครับก็สิเริ่มงานตั้งแต่7โมงครับพี่น้อง7โมงไปถึง9โมงนะครับเวลาประมาณนี้นะครับเพราะว่าเฮาสิบ่ทำงานตากแดดเวลา9โมงไปแล้วก็คือเฮาสิหยุดทำงานนะครับนอกจากคือไปเฮ็ดงานในร่มนะครับหรือถ้าบ่มีงานเฮาก็ เป็นการพักผ่อนนะครับพี่น้อง ก็คือสิบ่ทำงานตากแดดนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนหรือว่าแดดร้อนนั่นเองครับพี่น้องครับผลดีของการทำงานแต่เช้านะครับเนาะ ก็คือหนึ่งละเฮาได้งานหลายครับพี่น้อง สองก็คือเฮาบ่ได้ตากแดดเฮานะแดดบ่ร้อนครับพี่น้องเฮาก็ มีแรงทำงานนะครับเพราะว่าเฮาบ่ร้อนนะครับ
พี่น้องหลังจากที่เราทำงานในสวนแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็รู้สึกหิวแล้วครับผมก็หาแนวกินครับพี่น้องหาเก็บผักนะครับ หาเก็บถั่วพูนะครับเราไปจิ้มน้ำพริกครับพี่น้อง
ครับหาเก็บผักครับพี่น้องเก็บข้าวพ่วงครับถอนดอกกระเจียวครับพี่น้องไปต้มแจ่วครับ ครับ ดอกกระเจียวของเฮาก็มีครับสดๆใหม่ๆในสวนครับผมกินแบบบ่ต้องเกรงใจนะครับก็คือเมนูนี้เป็นเมนูผักรวมครับพี่น้องก็มีข่านะครับเนาะก็สิต้มข่าครับครับข่าในสวนเราก็มีครับพี่น้องเป็นข่าตาแดงนะครับข่าเกษตรตาแดงครับผมหน่อใหม่ๆสดๆเลยครับพี่น้อง เราถอนออกจากต้นครับเป็นข่าของเราเองกินได้ปลอดภัยครับพี่น้องปลูกไว้ครับในสวนหลังจากเราได้กับข้าวแล้วนะครับมันก็สิมีผลไม้ครับพี่น้อง
ครับอันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับเนาะผลไม้ประจำสวนของเรานะครับเนาะคือฝรั่งกิมจูหรือบักซิดากิมจูนะพี่น้อง ฝรั่งปลอดสารพิษ 100% นะครับก็คือเฮาบ่ได้ฉีดสารเคมีนะครับเนาะ เฮาห่อด้วยถุง UV นะครับแต่ว่าผิวมันจะบ่ค่อยสวยปานใดนะครับครับพี่น้องกับข้าวเที่ยงเฮาได้แล้วครับพี่น้องครับ ก็คือมีผักนะครับเนาะก็คือสิเอาไปต้มพี่น้อง ครับมีคานะครับเนาะมีคา มีดอกกระเจียว มีถั่วพูนะครับ มีมะเขือ มีข้าวพ่วงนะครับเนาะ มีผักบุ้งนะครับก็จะไปต้มกันตอนนี้เป็นผักกระแยงนะครับเนาะเห็นงามก็เลยเก็บมาครับ ครับก็มีผลไม้กินครับผมหลังจากกินข้าวแล้วก็มีผลไม้นะครับจากสวนนะครับเนาะมักซิดาหรือว่าฝรั่งกิมจูนั่นเองครับพี่น้องหน่วยใหญ่ครับ หน่วยใหญ่ครับ ซิดากิมจูของเรา
ครับสำหรับกับข้าวเฮานะครับแค่นี้ก็พอนะครับเนาะสำหรับผู้เดียวนะครับเนาะกินผู้เดียวครับครับหลังจากที่เฮากินข้าวเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับพี่น้อง ก็ขออนุญาตนอนเว้นจัก1 ชั่วโมงนะครับ พ้อกันใหม่รอบบ่ายครับพี่น้องครับ ก็ขอนอนก่อนครับ ครับนี่ก็เป็นวงจรของการทำงานนะครับในแต่ละมื้อนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เมื่อใดมีงานหลายเราก็ต้องทำนะครับเมื่อใดมีงานน้อยก็สิได้พักผ่อนนะครับเพราะว่างานเกษตรบางทีก็ มันก็หลายนะครับเนาะงานหนักบางทีก็ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดไปตามสเต็ปครับเราบ่ต้องไปบังคับหรือว่า หักโหมจนเกินไปนะครับพี่น้องก็ให้มีเวลาพักผ่อนกับเจ้าของนำนะครับ
หลังจากเราพักผ่อนนะครับเนาะตอนนี้ก็ตกตอนเย็นครับพี่น้อง 3-4 โมงแลงมานะครับเนาะเราก็ต้องออกทำงานนะครับพี่น้อง ก็หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มนอนพักผ่อนแล้วนะครับเราก็ออกทำงานพี่น้อง เข้าสวนนะครับเข้าสวนมาดูแลความเรียบร้อยในสวนนะครับเนาะสิ่งที่เราขาดบ่ได้คือเราต้องมาให้อาหารปลาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าปลาเราก็ทากินอยู่ครับผม คือกิจวัตรประจำวันของเรานะครับเนาะก็มาให้อาหารปลาครับตอนเย็นๆครับพี่น้อง มาหายางหล่อเบิงนะครับ ครับมันก็พาทุกคนมาให้อาหารปลานะครับเนาะ ปลาเฮาก็คือสิหิวอาหารครับมื้อนี้ ก็จะวานอาหารให้ ครับมันก็ให้หัวอาหารนะครับให้เป็นหัวอาหาร พอผักบุ้งบ่มีให้เพิ่นแล้ว ครับปลาเฮาก็รู้สึกว่าสิหิวแห้งนะครับ กินใหญ่เลย
ครับนี่ก็คือกิจกรรมภาคบ่ายของเรานะครับเราก็ต้องมาให้อาหารปลาทุกเย็นนะครับ พอเราทำงานในสวนแล้วนะครับเราก็มาให้อาหารปลาคือเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับเนาะหลังจากนี้เราก็เตรียมเก็บของกลับบ้านพักผ่อนนะครับ ครับนี่ก็คือวิถีชีวิตเกษตรกรของผมนะครับเนาะสำหรับท่านใดนะครับเนาะจะเอาไปเป็นไอเดียผมก็บ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับก็เอาไปเฮ็ดได้ครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดคือผมได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้มักนะครับพี่น้องถ้าผู้บ่มักก็คือเฮ็ดบ่ได้นะครับชีวิตเกษตรกรบางทีอาจจะงานหนักนะครับเนาะตากแดดตากฝนนะครับตากแดดตากลมครับผมบางคนก็อาจสิบ่มักนะครับแต่ว่าบางคนก็อาจสิมักชีวิตแบบนี้นะครับใช้ชีวิตแบบพอเพียงใช้ชีวิตแบบชาวบ้านนะครับครับหลังจากทุกคนเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับเนาะเกิดประโยชน์หรือว่าเกิดไอเดียจังได๋แน่ก็อยากให้แนะนำติชมหรือว่าคอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็อยากให้มีข้อเสนอแนะนะครับ อยากให้มีข้อเสนอแนะคลิปแนวนี้คลิปแบบใดนะครับเนาะสิถูกใจพี่น้องนะครับเนาะก็ รบกวนอยากให้มีคอมเมนต์นะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับที่เบิ่งจนจบคลิปครับผม แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับเนาะอยู่ดีมีแฮงครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับช่องแจวบ้านเฮาช่อง YouTube นะครับหรือจะเป็น Facebook สวนเกษตรจินดาทวีครับผม ขอให้ทุกคนนะครับเนาะสุขภาพแข็งแรงครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ